ดูแล้ว นี่เกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ย
เกาหลีพี่
ไม่ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นอุ้ยสองร้อยสิบ เกาหลีร้อยสามสิบพี่เท่าไหร่ ไอ้นั่นน่ะ
เพราะว่า
อ๋อยาตึกยาเต็นท์ยาขึ้นยัง
ยาฝั่งนู้นเดี๋ยวเราออกทางออก มีเสียงข้างใน
อ้าวเขียติด
กูไม่เห็นมันได้ไงวะ
ไม่เห็นพี่ผมกำลังจะโดดลง
มีอีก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 
พี่ซ่อมเลย ซ่อมเสร็จยัง
ยัง
พี่ถอยไปซ่อมเลยเออครับแม่
อ่ะเดี๋ยวกูเรียกเรียกไป
โอ้ยอีก เหลือเหลือในเคาน์เตอร์อีกตัวพี่
อืมตายกูตาย
สามสามตัว
อืมมองไม่เห็นมัน
อืม แบงค์มายังเนี่ย
น่าจะอยาก
แต่แบงค์ก็ต้องไปซ้ายก่อนพี่
อุ้ย
แต่มันก็ไม่อยู่ อ้าวออกไปอีก แดง วิ่งซ้าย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  ไฟไม่เปิดอีก
ขวา
วิ่งซ้าย เออวิ่งขวาวิ่งขวา วิ่งขวาไปยิมเมอร์ หน้าซ้ายมีคนหน้ามีคน หลังรถเมล์ ขอขอขอ
หรอพี่เชี่ยไม่บั๊กสัตว์
อืม
ผมต้องถอดใหม่ ตรงไหนนะ
ตายละตายละ
โอเค ผมต้องไปเหยียบอีเมลคอม
เอ้ยมันเหมือนมีข้างในนะอีเมอร์อะ
โอเค เฮ้ย หน้าผมโหลดแม็ก
ยิงยิงไง
อยู่ข้างในนะในโดมอ่ะ ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายขอ
ไม่ตายนี่
สองตัวพี่สองตัวในโดม
ตายตายตัวนึงตายตัวนึงตัว
ตายตายตัวตายตัว
ตายสองตายหมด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 
สวยสวยสวย
กูแล้วกูนี่
เชี่ยสะดุ้งเลยสัตว์
น่าคนน่าจะหมดแล้ว
ขึ้นยังวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้สองอันนี้อีกสอง
โอเคคอมพิว ต่อไป
แบงค์มาเอาอันนี้ไปเล่น
อันนั้นไปดูเฟซมั้ง
ไปออกรถ
ไอ้เชี่ยไม่ให้ไปออกรถไอ้สัตว์
ไปออกรถไปชนป้อมปืนเดี๋ยวค่อยไปชนป้อมปืน
แล้วก็โอเค
แล้วตังค์มาเปล่า
ไม่น่าจะได้เอามาพี่
ไม่ได้เอามาเลย ไม่เป็นไรหรอก
นี่ EFT
ไหนเนี่ยตัวไหน
ก็นั่นน่ะตัวที่อยู่ที่กล่องนะ
อ๋อ
แมปนี้มันมีกี่คนนะ
ประมาณแปดปะน่าจะเป็น
นะเหลือเหลือนู่นอะ เหลือเหลือที่เสียงปืนอะ
สามเป็นหกละ เราสามเมื่อกี้สามหก
เมื่อกี้สองพี่เมื่อกี้สองอุยยิงไปสองอันนี้อีกสอง
ไอตัวฝั่งหน่อยหนึ่งไง
ไม่สะสองตัวพี่สองตัว
เฮ้ยมีเสียงอยู่บน
เออกระโดดกำลังกำลังลง
อืมโดด
มีคนตายข้างหน้า
อ้อมไปอีกฝั่งนะ
อืม
อยู่อยู่บนอยู่บน
ไปไหนประตูนี้ประตูนี้
ประตูมันอยู่หลัง
ไอสัตว์
โอ้โหตาแตกพี่
ไอ้อีกวะ
แป๊บนึงยังเบลออยู่เลย
โอ้โหหน้ามืด
ไอ้เหยียบมาไอ้อุ้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
แล้วก็โดดขึ้นไป
แป๊บนึงนะพี่
เข้าไปกันแล้วเนาะหรือไม่ได้ขึ้นไปนะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อืมไม่คิดว่าไปไหม
น่าจะอยู่ทางขวานะ
ปาแฟดแป๊บเดียว
เฮ้ยหายไปไหนอะไอ้เหี้ย
กระโดดลงวะอยู่ใต้ดินเท่านั้นละลงใต้ดินไปแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้แสงปืนตอนที่เราอยู่หน้าประตูอะ
เอ๊ะ
ไอ้ตึกนี้มันลงใต้ดินได้น่าจะลงใต้ดินไปแล้วมั้ง
อืมแสงมันมาจากด้านล่างอะ
ชนอย่างป้อมปืน ชนปืนอย่าง
ชนแล้วพี่ชนแล้ว
โอเค
จะไปตึกหนึ่ง
ลงเลยนั่งเปิดกล่องสุดทางเจอของโอเอสนั่นเอง พี่โอหนึ่งสามสาม
เฮ้ยมีคนตายพี่
เออ
พี่โอลูกซองหนึ่งสามสาม
เออรู้แล้วมัน
มีคนตายนะสองศพ ตั้ง ลืมเฮียลืมเอาตังค์เข้ามา
แต่ frame rate ลื่นสะใจเหลือเกิน อยู่บนบนตึกที่เกิดเหตุ พี่โอเข้าไปในตึกเลยใช่ปะ
อืมเปิดกระเป๋าอยู่เนี่ย
เดินอยู่ข้างนอกรูดกระจกอยู่
ไปออกรถกันเปล่า
ได้พี่ เฮ้ย
ฝั่งตรงข้าม ตึกไวตึกไว มีคนออกรถไปแล้วพี่
อ้าว
เหี้ยเอ้ย
รอย ตึกแมวอ่ะ วิ่งอยู่ข้างหน้า
ตายตาย กูรอมึงอยู่ไอ้สัตว์
ใครเก็บ
กูไง
โยเจ็บ
<laughs> ตัวแทงตลอดเวย
เนี่ยผม
ไอ้แค่อุยตาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในในตึกแล้ว ที่ศพ
ได้ละ มาเข้าตึกมาแล้ว
นี่เอาลูกซองยิงขากูได้
ผมนึกว่าพี่อุ๋ยหันไปอะในตึกอะ
รับรองฮะ มันวิ่งใช่ไหม
ผมยัด
เรื่องสอง เก้าสี่
ผมวิ่งผมวิ่งมันเข้าไปในห้อง ออกไปฝั่งแล้วพี่โอผมอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะ
อืม
อยู่บันไดเนี่ยกำลังลงมา ประตูเลย พร้อมยังพี่โอเดี๋ยวผมนำให้ก่อน
อยู่หลังมึงเนี่ย
โอเค ตาย โอ้ยกระจอกไอ้สัตว์
เอาลูกซองยิงขาแต่แขนกูสั่น <laughs> ยังไงวะ
เบอร์ลงมา
reset ก่อน โอ้ยยิงท้องกูแตก พี่โอนมาเหรอ
อืม
อยู่ไหน
ตายตัวหนึ่งน่าจะมีอีกตัว
โอเคพี่วิ่งเข้ามา
กูเข้าไปหิวก่อน อกจะแดด น่าจะมีสองตัวนะรีสองปืน
ได้ได้ขอฮิวก่อน น่าจะเพื่อนมันนะเข้ามาจากทางที่ไอ้นั่น
อืม ออกไปเลยพี่เน็ตออกไป แปดนะ
โอเค ไป ผมขวา ตายไม่รู้อะไรตาย
ครับ
ยิงหัวมัน ใช่คนปะวะเหี้ย
แคปสองตัวเลย เหมือนสปอร์เลยวะ มีผม
โคตรสวยอะเอฟเฟกต์
อืม
คือฝุ่น
อือหือ
คุณสปอร์เหมือน เดี๋ยวป้องกันฮะ
เออแบงค์อยู่ไหนละ
ไปพี่
มีเสียงขวามีเสียงซ้าย
โอเค
เสียงซ้ายตรงเต็นท์ถ้าอย่างนั้นนะ
หน้า
เดี๋ยวละ ตายตาย
มาแล้ว
เหี้ยเอาขากูขาดเลยสัตว์
ระวังซ้าย
ผมเดินไม่ได้แล้ว แป๊บนึง
เออกูไม่มีผ่าตัดด้วยไอ้เหี้ย
มีมีแบ่งมีแบ่ง
ไม่ไม่พี่ไม่เป็นไร
มีก็บอกเลย
แค่ผ่าขาทีนึงอะเนี่ย
จะได้เอาลงมาให้ดิอุยอุยคราฟได้อะไรไง
ตามกูเลยไกลมาก
เหี้ย คนละโยชน์เลยอะ
มันก็ไม่ไกลหรอกแค่ว่าเสี่ยงตีน
<laughs>
อืมไม่รู้ด้วยที่นี่มีเพื่อนเปล่า
เยอะมากน้อง
ปริบ้าเลยเหรอ
อืม
หรืออาบน้ำมายากู
จริงๆอะใต้ดินเนี่ยคนไม่มาก็จริงแต่ก็เสี่ยวนะมันมุมไม่เยอะใช่เป็น มุมมืดๆอะ
ใช่
ตามพี่โอไปเลย
ข้างหน้าเหมือนมีคนข้างหน้ามีคน
เพื่อนไปไหนแล้ว
ก็สุดทาง เห็นอยู่ ไม่รู้คนหรือ scav อะมีอะ
ทางนี้ทางนี้
เอ้า ผิดทาง
ผมซ้าย ทางที่พี่เล็ง คนคนคนตรงกลางละ
รถเหรอ รถเมล์ปะ
รถหลังรถ
เฮียผมขวาผมขวาผมชิดขวาละ
กลางถนนอะ
ปล่อยไกลแล้ว
อยู่รถไอ้เนี่ย
รถขาวรถขาว เจ็บมากรถขาวหลังรถขาว
อืม ไม่ต้องรีบนะ
ตาย
ตาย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 
สวย
หึ
มีอีก
มีอีกเหรอ
พี่โอตายเหรอพี่
ไม่ตายไม่ตาย มันได้อยู่ข้างใน
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ขวาขวาขวาห้องขวาห้องเมื่อกี้มันพีคมาเพื่อนมัน
ในห้องอะ
อยู่ขวาห้อง
เดี๋ยวกูยัดเน็ตไป
โอ้ยไกลๆยิงไกลๆยิง
เฮ้ยมีเดนูด้วยมีเดนูด้วย ในรูอะในคอนเทนคอนเทนเนอร์
โอเค
ผมล็อกคอนเทนเนอร์อยู่พี่เล่นซ้ายเลย เริ่มออกรถขาวแล้ว
อืม
เจ็บเจ็บเจ็บ กลับเข้าไปแล้ว พี่เอ้ยกระสุนหมด
ในคอนเทนเนอร์
หายแล้ว
กู
พี่เนตไปได้ปะมีเนตปะ
เน็ตไปเน็ตไปแล้วเน็ตไปแล้ว
สวยสวยสวย
ตายตายเน็ตตายเน็ต
ตายตายตายคอนเทนคอนเทนตาย ผมดันมารถขาวแล้วพี่ล็อกอีกฝั่งเลย มันวิ่งไปทางอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะตรงพี่อะ
อืม
ซ้อมก่อน
ไม่อยู่แล้ว มันจะออกไปแล้ว ประตูเปิด
โยล็อกแป๊บนึงนะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
รถแม็กอยู่ ผมเข้าประตูตรงรถขาวมาแล้วนะ
ระวังระเบิด
อ่าล็อกเน็ต
ผมนะผมนะ
อืม
น่าจะออกขึ้นมาแล้ว
ขึ้นกลางบนแล้ว
ไปเก็บ ไอ้พวกนั้นอะ ไปดูเลย มันน่าจะดัก เราขึ้นตรงนี้
ขอปาดทีนึง
อืม
กี้กี้ดีกัน มันมันเอาปืนนั้นยิงมา
ยิงเราเหรอ
ใช่เฮ้ย
ใช่
กระจกแตกบนหัวเราอะ
เดี๋ยวพึ่งนะ เดี๋ยวส่องให้ก่อน มีศพตายตรงนี้
คนอ่ะพี่
คน ฝั่งฝั่งตรงข้าม
แอบตายกลางถนน
ตามพี่โอไปนู่น
ถ้ามันอยู่ก็อยู่ข้างในนี้ละ
โอ้ยเชี่ย
นั่นไง
มันอยู่บนป้อม จี แอล พี่
ที่เอาตรงไหนยิงได้วะ
เดี๋ยวนะไม่รู้ว่ามันอะไร
กินยาแก้ปวดเสร็จปุ๊บกิน อาหารแล้วก็กินน้ำ ยาหมดพอดีฤทธิ์ยา
<laughs>
แบบช้าชิบหายแล้วก็จะทำที่อะไรคิด
แปดสิบวิ
ยิงเป็นธรรมดาต้องยิงเป็นแม็กอะ
<laughs>
โคตรนานอ่ะ
บางทีโดนหัวสองนัดอะถึงจะตายอะ
อืม กูยิงอัดป้อมไปหมดละ ปืนมึง
อืม
มันไม่อยู่ละ
อ๋อมันไปแล้ว
มันก็ไม่รู้ว่ายิงมึงตายหรอกกูว่า แต่ลูกหมดละ
<chuckles>
ช่วงแรกๆไอ้โปโคตรห่วยอ่ะ